สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีทุกคนนะ episode นี้นะคะหวานมีเกร็ดน่ารู้น่ารู้เกี่ยวกับเรื่องทาสปีศาจนะคะ จะมาพูดถึงค่ะ ก็ตอนนี้นะเรื่องทาสปีศาจนะคะ ทั้งภาค1จบไปแล้วล่ะ แล้วก็ภาค2ก็กำลังจะจบลงเช่นกันนะคะ จะจบวันที่ 25 เมษายนนี้แล้วค่ะ ก็สำหรับทุกท่านนะคะ ผู้ชมซีรีส์จีนที่น่ารักเนี่ยท่านก็จะรู้ว่าแนวทางในการดูซีรีส์ของตนเองชอบแนวไหนนะคะ นี้ท่านที่ชอบดารานักแสดงเนี่ยก็ยิ่งจะฟินเข้าไปใหญ่ถ้าเกิดว่ามีผลงานของพวกเขาออกมา on air ค่ะ อะไรก็ดูใช่ไหมคะ แต่เรื่องทาสปีศาจเนี่ยแนะนำจริงๆนะ เพราะว่ามันสนุกดีแล้วก็เป็นแนวนิทานนะคะ ที่ทุกคนสามารถดูได้นะคะ จริงๆแล้วถามว่าบทมันเศร้ามากไหม มันก็ไม่ได้เศร้ามากหรอกค่ะ เพราะว่าพวกเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันผิดกฎสวรรค์ไง แต่พวกเราดูเพื่อให้กำลังใจตัวละครในนั้นว่า มันจะต้องประสบความสำเร็จสิผู้ที่มีความรักแท้ก็ย่อมได้รับผลของการที่มีรักแท้แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อรักแท้นะคะ คอนเซปต์ของการแบ่งเป็นทาสปีศาจภาค1กับภาค2เนี่ยพวกเราก็จะเห็นว่าเอาละภาคที่1มันก็คือเรื่องราวที่เป็นต้นเหตุนะคะคือต้นเหตุของความรักง่ายๆก็คือเป็นเรื่องราวต้นเหตุของความรักการเริ่มความสัมพันธ์จากนั้นก็คือความเกลียดก็คือเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับนางเอกของพวกเรานะคะจากนั้นในส่วนที่2หรือว่าภาคที่2ที่เราเรียกกันแล้วก็ดูกันอยู่ในตอนนี้ก็คือมันเป็นเรื่องราวของผลลัพธ์ค่ะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาจากภาคที่1นั่นเองนะคะก็คือตัวหลักของเรื่องก็คือจีอินเหอนางเอกแล้วก็พระเอกก็คือฉางอี้ค่ะก็เอาง่ายๆคือจีอินเหอก็เป็นสาวงามนะคะแล้วก็ที่ร้อนแรงด้วยเอาจริงเพราะนางเป็นคนห้าวหาญค่ะส่วนฉางอี้นั้นนะคะในภาค2ก็คือเขาเป็นเจ้าแห่งเป่ยหยวนแล้วก็เจ้าแห่งเป่ยหยวนนี้นะคะเข้าใจนางเอกผิดก็เกิดการทรมานขึ้นมาแต่จริงๆแล้วในใจเขาก็ถูกทรมานเช่นกันนะคะทีนี้นอกจากที่เราจะได้เห็นฝีมือการแสดงของเหรินเจียหลุนแล้วก็ดิลลาบาแล้วนะคะยังมีนักแสดงค่ะอีกหลายๆท่านเลยที่สามารถ รับบทบาทแล้วก็ออกมาก็คือปล่อยของออกมาได้นะคะระเบิดอารมณ์พวกเราได้น้ำตาแตกแล้วก็ยิ้มบ้างหัวเราะบ้างอะไรไปเรื่อยเลยค่ะอารมณ์คนดูนะคะก็คือจุดหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆเลยก็มีบทบาทของซุนเต๋อเซียนจีแน่นอนนะคะรับบทโดยคุณกัวเสี่ยวถิงค่ะก็เป็นคนเดียวที่เล่น2บทบาทในเรื่องนะคะคือซุนเต๋อเซียนจีนางก็จะสุดไปอีกด้านหนึ่งเลยนะคะสุดไปทางด้าน เป็นมารในที่สุด แล้วก็อีกหัวใจหนึ่งนะคะก็คือเล่นเป็นหนิงซือวี่ก็คือเป็นท่านปรมาจารย์หญิงนะคะของหนิงชิงหนิงชิงเป็นแบบเจ้าตำหนักของปรมาจารย์อมตะแห่งจักรพรรดิสวรรค์นั่นเองนะคะก็เล่นเป็น2บทบาทเราจะเห็นถึงวิธีการพัฒนาฝีมือในการแสดงนะคะเรียกได้ว่าเล่นได้ดีมากระดับที่ว่าเธอเข้าใจในตัวละครที่เธอเล่นเป็นอย่างดีนะคะไม่เฉพาะหวานเท่านั้นที่ชมแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมนะคะต่างๆในประเทศจีนเองก็ให้คอมเมนต์มาแบบนี้เหมือนกันสำหรับกัวเสี่ยวถิงในบทของซุนเต๋อเซียนจีแล้วก็หนิงซืออี้ค่ะเธอได้รับคำชมเชยเป็นอย่างมากนะคะจากนั้นนี่ก็มีบทบาทของเฉียซานยั่วนะคะซึ่งตัวละครตัวนี้เราจะเห็นว่าบางทีเธอปากแข็งมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ยอมพูดดีๆกับหลี่ซูสักทีแต่อันเนี้ยมันก็มาจากนิยายต้นฉบับเช่นกัน character ของเฉียซันยั่วนะคะเป็นแบบนี้ค่ะซึ่งนักแสดงนะคะคุณฟ่านเจิ้นก็แสดงออกมาได้ดีค่ะเหมือนกับแบบว่า ประคอง character ออกมาจากนิยายต้นฉบับเลยนะคะส่วนตัวละครหลินห้าวชิงนั้นนะคะหลินห้าวชิงนี้จริงๆแล้วถ้าเราดูตามบทละครที่เราดูตอนนี้เขาเป็นพระรองที่ดีสุดๆเลยนะคะแต่ว่าในนิยายก็คือเขาไม่ใช่พระรองแหละในนิยายต้นฉบับก็น่าจะเป็นหลี่ซูนะคะที่คู่กับฉัวซันยั่วมากกว่าที่เป็นพระรองนะคะแต่พอมาเป็นเวอร์ชั่นละครโอ้โหบทบาทบทละครที่ถูกเขียนขึ้นมาใหม่นะคะของหลินห้าวชิงดูดีงามโอ้โหเป็นโคตรดีอ่ะเป็นคนโคตรดีเลยนะคะแล้วก็หวานคิดว่าเขาแบบว่าได้แม่ยกเยอะค่ะ <laughs> จากเรื่องนี้นะคะคือมีคนรักแล้วก็เห็นใจหลินห้าวชิงเยอะมากๆเลยนะคะจากนั้นค่ะเขาไม่มีคู่อ่ะเรื่องนี้ไม่มีคู่ถึงแม้ว่าจะมีซือวี่ที่เป็นสัตว์วิญญาณนี่ก็เขียนบทในละครขึ้นมาใหม่เช่นกันให้มารักหลินห้าวชิงในแบบพิเศษพิเศษนะคะไม่ใช่เฉพาะเป็นทาสกับนายอะไรแบบนี้ค่ะส่วนฉัวซันยั่วแล้วก็หลี่ซูนั้นนะคะหลี่ซูไม่ตายเหมือนในนิยายต้นฉบับ <laughs> คือตายแล้วฟื้นมาได้ค่ะอันนี้ก็โอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องราวตรงนี้ค่ะเอาตามนั้นนะคะอย่างน้อยก็อยากให้มีคู่ที่สมหวังเยอะๆนะคะจากนั้นเนี่ยคู่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือลั่วจินชางค่ะที่ได้หูอี้ฉวนมารับบทนี้นะคะคือปกติน้องเขาเป็นนางเอกอยู่แล้วเบอร์หนึ่งมาหลายๆเรื่องอยู่แล้วนะคะแล้วก็มารับเรื่องนี้เป็นดาราสมทบเอาง่ายๆไม่ใช่คู่เอกแต่ว่าผลงานการแสดงฝีมือนะคะเยี่ยมมากๆเลยหูอี้ฉวนแล้วก็เล่นได้เป็นธรรมชาติมากๆค่ะถ้าน้องเขาร้องไห้นะคะรับรองว่าหวานร้องตามแน่นอนแต่ถ้าน้องเขายิ้มนะคะหวานก็ยิ้มตามแน่นอนค่ะก็คือไม่ได้เป็นแฟนคลับน้องเขาโดยตรงนะคะแต่ว่าชอบในฝีมือการแสดงก็คือชื่นชมในฝีมือการแสดงของหูอี้ฉวนจริงๆค่ะเธอเข้าใจบทบาทของเธอมากๆนะคะ เธอเป็นเหมือนกับว่าเป็นสัตว์วิญญาณเป็นปีศาจอมตะของจีอินเหอนั่นแหละนางเป็นผีเสื้อที่น่ารักของทะเลจีนใต้ค่ะ แล้วต่อมานะคะคือนางจะไม่ชอบแล้วก็เป็นศัตรูกับทุกคนที่ไม่ชอบจีอินเหอเอาง่ายๆนางเป็นเพื่อนที่ดีมากๆของจีอินเหอเลยนะคะแล้วก็ คู่กับคงหมิงนะคะในเรื่องซึ่งคงหมิงมีลักษณะของคนที่เป็นแบบ conservative อะเป็นคนที่อนุรักษ์นิยมนะคะเหมือนเป็นตาแก่อะไรอะคงหมิงอะนะคะ <laughs> มีความรู้สึกว่าเหมือนลุงนะคะลุงกับหลานอะไรอย่างนี้เป็นคู่กันนะคะสำหรับลั่วๆกับคงหมิงนะคะอันนี้คือสิ่งที่หวานคิดนะคะเพื่อนๆอาจจะคิดว่าคิดไม่เหมือนกันก็ได้นะแต่อันนี้คือสิ่งที่หวานคิดว่าเขาเหมือนคุณลุงนะคะแล้วก็รั่วๆของพวกเราเหมือนเป็นหลานสาวที่มีชีวิตชีวาอะไรประมาณนั้นเลยค่ะมาค่ะทีนี้เรามาจับประเด็นเรื่องราวกันนะคะก็คือตั้งแต่ภาคที่1มายันภาคที่2เนี่ยทั้งหมดตอนนี้ก็34ตอนนะรวมทั้งหมดนะคะ34ตอนที่เราดูกันมาเนี่ยพวกเราก็จะเห็นว่าคอนเซปต์อย่างเดียวของเรื่องนี้เลยนะคะก็คือมันเริ่มต้นด้วยความรักที่เป็นไปไม่ได้ค่ะไม่ว่าจะคู่ไหนคู่ไหนนะคะของตัวละครเด่นๆในเรื่องนี้ในเรื่องทาสปีศาจมันก็คือคอนเซปต์เดียวกันคือมันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ค่ะก็เอาคู่แรกนะคะจีอินเหอของพวกเรากับฉางอี้ค่ะก็ถ้าไม่ใช่การที่ซุนเต๋อเซียนจีไปรังควานตงไห่แล้วไปจับเอาฉางอี้มานะคะนางก็ จีอินเหอก็จะไม่มีทางที่จะได้พบกับฉางอี้ค่ะจากนั้นนะคะ ก็ต้องมาดูเหตุผลว่าทำไมณตอนนั้นซุนเต๋อเซียนจีไปจับฉางอี้ได้ซึ่งในบทละครก็ไม่ได้พูดถึงนะคะเอาง่ายๆคือนางเอาแต่ใจตัวเองค่ะซุนเต๋อเซียนจีนะคะเห็นว่าเงือกสวยงามไงก็เลยอยากจะจับมาตอนแรกก็คือจะเอามาเป็นของขวัญวันเกิดให้ท่านอาจารย์ที่นางรักนั่นเองนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาตามลุ้นว่าระหว่างฉางอี้ซึ่งเป็นปีศาจกับจีอินเหอซึ่งเป็นมนุษย์นะคะปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณเขาจะข้ามเส้นมาได้อย่างไรนะคะที่จะมามีความเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กันแล้วก็มีความรู้สึกรักกันในที่สุดค่ะจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นเรื่องราวนะคะการพัฒนาบทมาเรื่อยๆคือเส้นของเรื่องมาว่าจีอินเหอรู้สึกอย่างไรว่า นางสามารถที่จะใช้โอกาสที่จะฝึกฉางอี้เนี่ยเพื่อที่จะเอามา เป็นรางวัลให้ตัวเองได้หนีคือได้ออกไปจากไอ้ว่านฮวากู่นี้สักทีเพราะนางรักอิสระนางอยากออกไปแล้วนะคะซึ่งตอนแรกคือนางจะฝึกฉางอี้ให้สำเร็จแล้วส่งมอบไปให้ซุนเต๋อเซียนจีไม่ได้มีความคิดว่านางจะเก็บฉางอี้อะไรไว้นะคะแล้วเส้นทางมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะจากนั้นนะคะก็คือเหมือนกับว่าฉางอี้ก็คือคนหนึ่งที่เคยอยู่ในทะเลลึกอีกคนหนึ่งก็อยู่แต่บนบกนะคะอย่างนางเอกของพวกเราซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะข้ามเส้นนั้นได้ค่ะเอาจริงๆนะคะมาที่ชิงอี้รวนเหนียวบ้างนะคะหรือว่าชิงจีที่ผู้คน เรียกกันอยู่ในตอนนี้ในละครนะคะซึ่งถ้านางไม่ได้ถูกผนึกไว้ในหุบเขาว่านฮวากู่โดยไอ้รังสีสิบเหลี่ยมนั้นนะคะหลี่ซูเนี่ยก็คงไม่เข้ามาที่นี่ค่ะเพราะว่าหลี่ซูต้องการมาช่วย ชิงอี้รวนเหนียวนั่นเองนะคะแล้วเพราะว่าหลี่ซูต้องการช่วยชิงอี้รวนเหนียวนั่นเองก็เลยทำให้เขาได้มีโอกาสมาพบกับฉั่วสันยั่วค่ะจากนั้นนะคะก็จะมีเรื่องราวของว่าเขาพบกันได้อย่างไรรู้จักกันได้อย่างไรแล้วพัฒนานะคะคือเกิดการตกหลุมรักนางแล้วก็ตกหลุมรักเขาได้อย่างไรค่ะจากนั้นนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือไอ้ว่านฮวากู่ตรงนี้นะคะหุบเขาหมื่นบุปผาเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่โดดเดี่ยวจริงๆนะคะคือเป็นสถานที่ที่ใครก็ห้ามมีคู่ค่ะ จากนั้นนะคะคู่ของลั่วจินชางกับคงหมิงค่ะนักแสดงที่รับบทเป็นคงหมิงชื่อว่าหวังจื่อเถิงนะคะ <laughs> เอ๋หรือว่าทางค่ายจะกำลังดันนะคะหมายให้มีฉากแบบว่ามาจุ๊บจุ๊บมาได้กันกับน้อง ลั่วๆของพวกเราบ่อยจังเลยนะคะสำหรับหวังจื่อเถิงนะคะคนนี้น่าจะเป็นใครดีน้องชายผู้กำกับไหมคะ <laughs> เดานะจากนั้นนะคะก็คือเส้นทางของคู่นี้ก็คือถ้าคงหมิงไม่ออกมาจากไอ้ตำหนักปรมาจารย์อมตะแห่งจักรพรรดิสวรรค์นะคะแล้วก็ได้รับมอบหมายจากราชาแห่งสวรรค์ให้มาค้นหาฉางอี้เนี่ยเขาจะได้มีโอกาสพบกับฉางอี้ได้อย่างไรนะคะแล้วก็เขาจะข้ามผ่านเส้นทางคือเขาจะไม่ทำร้าย จีอินเหอได้อย่างไรเพราะต่อมาคือเขาเป็นเพื่อนสนิทกับฉางอี้แล้วเขาก็ไม่ชอบจีอินเหอนะคะสำหรับคงหมิงซึ่งมันก็จะมีเรื่องราวระหว่างว่าเขาจะข้ามผ่านการที่จะกีดกันจีอินเหอได้อย่างไรด้วยแล้วเขาก็จะได้พบกับลั่วลั่วของพวกเราหรือว่าลั่วจินชางผู้น่ารักได้อย่างไรถ้าเขาไม่รู้จักแล้วก็เกิดความไม่ชอบจีอินเหอก่อนอะไรเงี้ย แล้วเขาจะมารักลั่วลั่วของพวกเราได้อย่างไรนะคะจากนั้นนะคะคงหมิงก็จะตกหลุมรักลั่วลั่วได้อย่างไรเพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนที่หัวโบราณสุดๆค่ะแล้วก็เป็นคนที่ แสวงหาความชอบธรรมอ่ะแล้วก็เป็นคนที่เชื่อกฎของที่ว่าไอ ปรมาจารย์แห่งจิตวิญญาณนะคะกับปีศาจรักกันไม่ได้คือเขาเป็นคนที่เชื่อในเรื่องนี้มากๆแต่แล้วคงหมิงก็ข้ามผ่านจุดนั้นไปนะคะแล้วก็แบบ <laughs> ได้ภรรเมียเป็นปีศาจเป็นคนแรกเลยค่ะเอาจริงๆนะคะในเรื่องสำหรับคู่ทุกคู่เนี่ยก็มีคงหมิงกับลั่วๆนี่แหละค่ะ จากนั้นนะคะนักแสดงค่ะคุณตงเล่ยนะคะถงเล่ยที่แสดงเป็นชิงอี้รวนเหนียวนะคะแล้วก็คุณเจิ้งกัวหลินที่รับบทเป็นหนิงรั่วซูคู่นี้เป็นแสดงเป็นคู่ดึกเลยนะคะคู่ดึกดำบรรพ์เลยเป็นคู่รักต่างสปีชีส์ค่ะต่างเผ่าพันธุ์กันนะคะ สำหรับสองคนนี้เป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่มีการควบคุมทางด้านอารมณ์มีทั้งความหลงไหลมีทั้ง รักการดื่มนะคะเช่นการดื่มเหล้าเงี้ยชิงอี้หรวนเหนียวพวกเราสุดยอดค่ะจากนั้นนะคะ นางอ่ะผู้หญิงอ่ะทั้งสองคนเลยคือชิงอี้รวนเหนียวแล้วก็ผู้ชายนะคะหนิงรั่วซูอ่ะพวกเขาตกหลุมรักกันขนาดไหนขนาดที่ว่าสามารถจะโยนตัวเองเข้าไปสู่ไอ้กับดักเวทนั้นได้เลยก็คือไม่กังวลเลยว่ามันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตหรือเปล่าเพราะว่าจุดประสงค์ที่จะต้องเข้าไปณจุดนั้นคือได้เข้าไปอยู่ร่วมกันเป็นคู่ตูดาหงันอยู่ร่วมกันตลอดกาลแค่จุดนี้นะคะคือหลงไหลได้ปลื้มคือหลงไปทุกอย่างเลยตอนมีความรักนี่เอาจริงๆนะคะคู่นี้คือเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์ที่มีความรักกันสุดๆจริงๆค่ะแต่ก็เรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะเพราะว่าหนิงรั่วซูก็ถูกหนิงชิงฆ่าตายไปซะแล้วค่ะแต่สุดท้ายนะคะชิงอี้รวนเหนียวก็ไม่ได้พบเนื้อคู่ของนางหนิงรั่วซูนั่นเองแล้วก็ต้องเจ็บแค้นโดยไม่รู้อะไรเลยเป็นพันๆปีเลยนะคะก็ย้ำอีกทีค่ะถ้าใครๆถามนะคะถามเพื่อนๆที่กำลังรับชมเรื่องทาสปีศาจอยู่เนี่ยถามว่าทำไมถึงติดตอบไปเลยว่าติดก็เพราะว่าเรื่องราวมันเริ่มขึ้นมาที่ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ <laughs> มันไม่มีทางที่จะมาแบบบรรจบกันได้เลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวมันจะเดินไปให้มันบรรจบกันได้อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราติดค่ะและตัวละครที่พวกเราต้องขอบคุณนะคะที่ทำให้เส้นขนานของความรักที่เป็นไปไม่ได้เหล่านี้สามารถมาบรรจบกันได้ในที่สุดต้องขอบคุณหนิงชิงนะคะ <laughs> เจ้าตำหนักปรมาจารย์อมตะแห่งจักรพรรดิสวรรค์นั่นเองค่ะสำหรับการที่เป็นคนที่ทำให้ไอ้ใต้ล่านี้มันวุ่นวายนะคะจนกระทั่งนางเอกแล้วก็จนกระทั่งแบบหลายๆตัวละครสามารถจะกลายพันธุ์ไปได้ค่ะเห็นชัดสุดก็คือจีอินเหอนะคะกลายพันธุ์มาเรื่อยๆจากมนุษย์จนกระทั่งเป็นลูกครึ่งนะคะมนุษย์ปีศาจแล้วก็กลายมาเป็นปีศาจซึ่งมาเป็นสายพันธุ์เรียกได้ว่าเป็นปีศาจ ก็คือชื่อเรียกอะปีศาจเหมือนกับฉางอี้นะคะแต่ว่าก็ยังคงเป็นปีศาจจิ้งจอกเก้าหางกับ ปีศาจฉลามนะคะปีศาจเงือกของฉางอี้นั่นเอง พวกเราลองนึกสิคะว่าถ้าคู่นี้มีลูกนะคะมีผู้สืบเชื้อสายเนี่ยจะเป็นยังไงดีคะ <laughs> เป็นปลาที่มีเก้าหางหรือเปล่าเอ่ยจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวคอมเมนต์มาบอกแอดหวานด้วยแล้วกันนะคะเอาละค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าฉางอี้กับจีอึนเหอที่ถูกทารุณกรรมหรอกค่ะเอาจริงๆมันเป็นหัวใจของคนดูอย่างพวกเรานี่แหละค่ะ <laughs> ผู้ชมอย่างพวกเรานี่แหละนะคะที่หัวใจโอ้ยถูกทารุณกรรมเหลือเกินนะคะแต่ก็ดูค่ะใกล้จบแล้วนะเรื่องนี้นะคะก็จะจบในวันที่25แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนที่หวานกำลังตั้งหน้าตั้งตารอก็คือการกลายเป็นสีดำล้วนๆนะคะของซุนเต๋อเซียนจีนางเป็นมารค่ะแล้วก็นางก็จะต้องมาสู้กับจีอินเหอนะคะแล้วก็ผนึกกำลัง กับฉางอี้ด้วยมาสู้กับซุนเต๋อเซียนจีค่ะ จุดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นการพิสูจน์ฝีมือการแสดงด้วยค่ะของกัวเสี่ยวถิงนะคะ นางมาจริงๆค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามเรื่องทาสปีศาจด้วยกันอยู่จะเข้าใจพล็อตเรื่องแล้วก็การดำเนินเรื่องตลอดมานะคะ เราพูดถึงตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนที่ 34 ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ part เดียวเท่านั้นคือ part ศัตรูใหญ่ๆเลยก็คือซุนเต๋อเซียนจีที่กลายเป็นมารเต็มตัวนะคะ ก็เดี๋ยวไว้รอชมกันค่ะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ แล้วก็ สุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วออกไปไหนก็รักษาตัวเองดีๆนะคะ ระวังซ้ายระวังขวาแล้วก็ใส่หน้ากากไปด้วยค่ะ <laughs> ทุกอย่างนะคะ ไว้ใจไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้สำหรับมลภาวะค่ะ เจอกันใหม่นะคะ พบกันใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ